สวัสดีค่ะ คลิปนี้หนึ่งพามาดูอะไรสวยๆ ตรงนี้เป็นสวนหย่อมที่อยู่ตรงกลางระหว่าง city center แล้วก็จะเดินข้ามไปสถานีรถไฟฟ้านะคะ ก็จะมีทิวลิปไม่ได้มีแค่แปลงนี้นะคะ จะมีข้างหลังหนึ่งอีก เดี๋ยวหนึ่งพาเดินไปดู ตอนนี้ชมตรงนี้ก่อนนะคะ แปลงใหญ่มาก เดี๋ยวหนึ่งพาเดินดูนิดนึง คือไม่ใช่แค่หนึ่งนะมาถ่ายรูป หลายๆคนก็มาถ่ายรูปเหมือนกัน เพราะว่ามันสวยนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นสลับสีตรงเนี้ยหนึ่งว่ามันเย็นตามากเลย เพราะว่ามีสีเหลืองเยอะ แต่ตรงนู้นน่ะมีสีแดงสีม่วงค่อนข้างเยอะ สีก็จะสดนิดนึง สีสบายตามากเลยอะสีเหลืองหนึ่งอยากได้สีเหลืองเยอะๆแบบนี้นะคะ แต่ของหนึ่งมันสีเหลืองแบบดอกเล็กมาก แล้วก็กลีบเขาก็จะหยิกๆ แต่สีเหลืองอันนี้เขาจะเป็นแบบต้นตำรับทิวลิป <laughs> หนึ่งเรียกต้นตำรับคือกลีบดอกเขาจะเป็นแบบนี้หนึ่งชอบไง แต่ของหนึ่งไม่ได้เป็นแบบนี้ ที่นี่สวยมาก หนึ่งนั่งรถไปทำงานนะหนึ่งเห็นแล้วมันสะดุดตาจริงๆอะเห็นตอนเลิกงานแล้วแหละ แต่ว่าเมื่อวานอากาศไม่ดีนะคะ แต่วันนี้มีแดดหนึ่งก็เลยแวะมา ถ่ายให้ทุกๆคนดูนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีสดๆนะคะ เป็นสีแดงสีม่วง แล้วก็ออกแดงแดง แดงสดๆเลย เดี๋ยวหนึ่งให้ดูว่าแดงสดๆขนาดไหน ขนาดนี้เลยนะคะ สีจะสดประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีสี ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือสีม่วง แล้วก็จะมีสีขาวแซมนิดๆ และแถบนู้นก็จะเป็นสีเหลือง เดี๋ยวหนึ่งพาไปเดินดูข้างหลังนะคะ อันนี้คือถ้าตรงไปข้างหน้าก็คือสถานีรถไฟฟ้านะคะ เนินตรงนี้เขาเรียกว่าหนึ่งให้ชื่อเองแหละ เนินเทเลทับบี้นะคะ หลังเนินเทเลทับบี้ก็จะมี ทิวลิปอยู่ แต่ก็ไม่หนาเท่ากับที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะมีดอกไม้ อื่นแซมด้วย ดอกไม้ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนตลอดเลยนะคะ พอพอโรยปุ๊บก็จะมีแบบใหม่ขึ้นมา เป็นแปลงดอกไม้ โอ้ดอกอันนี้หอมมากเลยค่ะ ดอกเล็กๆ แต่กลิ่นหอมมาก หนูไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไร แต่กลิ่นเขาหอมมากเลยค่ะ มีแมลงเล็กๆมาตอม กลิ่นหอมมาก ตรงนี้จะมีแมลงเยอะ แต่ดอกอื่นๆไม่มีแมลงนะคะ แต่ตรงนี้มีเพราะว่ากลิ่นเขาหอม สีขาวกับสีน้ำเงินสีฟ้าน่าจะเป็นฟิโซฟิเลียแล้วล่ะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอม เห็นแล้วสดชื่นเพราะว่าอากาศช่วงนี้ อากาศช่วงนี้เบิกบานนะคะ อากาศอากาศวันนี้ดีมาก อากาศเมื่อวานแย่มาก แต่ดอกไม้อันอื่นหนึ่งไม่รู้จักชื่อนะคะ หนึ่งรู้จักแต่เฉพาะที่หนึ่งเอามาปลูกเท่านั้นเอง ก็ลากันไปกับทิวลิปสวยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ